อึดอัดหรือเปล่า อึดอัดหรือเปล่าพลเรือนอึดอัดหรือเปล่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่าน
สวัสดีนะครับทุกคนสวัสดีนะครับสวัสดี มาเจอกันอีกแล้วไอ้เหี้ย
ผมก็ไม่ใช่คนบ้าแบบนั้นนะ
ส้นตีนเอาไหม
หัวเราะเข้าไปชอบ เห็นนายกโมโหชอบ
ผมไม่ทะเลาะกับท่านอยู่แล้ว
หน้าหี
พูดอย่างนี้ได้เหรอ ใช้วิธีการ เร็วๆพูดจาหยาบคาย
ลุงครับยาวกี่นิ้วครับไอสัตว์
ก้าวล่วงก้าวล่วงเดี๋ยวนะ ยัง ผมไม่ใช่ไอ้พวกบ้าอำนาจ
บอกพ่อมึงนะไอสัตว์ไอหน้าหนังหีไอหน้าหนอกแตกไอติงแตก
หากินบนความเดือดร้อนบนความ สูญเสียคนอื่น บ่อนทำลายชาติ
อย่ามาก่อกวนคนทำมาหาแดกแบบกูเลย
ให้ตอบที่ตอบที่คิดแบบผมเนี่ยผมพูดให้คิดตอบที่
ไปถามพ่อมึงดูนะไอหน้าหี
เอายังไงอ่ะ เดี๋ยวก็ต้องมีประชามติใช่ไหมล่ะถ้ามันไปขั้นตอนตรงนั้นมันก็ประชามติ
อะไรอะ อะไรไอสัตว์รับยาช่องห้าไปไอ้หน้าหีตำรวจก็ทัวร์ลงกูอีกไอ้หน้าหี
อย่างนี้มันยังท้าทายแบบนี้แล้วถ้ามันไม่มี กฎอัยการศึกมันจะเกิดอะไรขึ้นกว่านี้รู้ไหม
ไม่มี
ขึ้นก็โมโหเอาแต่ มันจะให้เป็นยังไงวะ
ไปถามพ่อมึงดูนะไอ้หน้าหี ไอ้สัตว์ไป รีบไปผูกคอตายหน้าหี
ผมจะทำให้
ของความจำเป็นในการที่จะต้องจัดหาซื้อเรือดำน้ำเรือลำที่2และ3
เรือดำน้ำดำลงไป แล้วลงไป ปักเลนเลย ไอ้นี่เขาโกรธ เดี๋ยวเขาโกรธ ว่าเรือ แล่นไป จะ ลงไป ดำน้ำ ไม่พอ ใคร มาเครื่องบิน เห็นแจ๋วนะ ต้อง ไปจมเลนถึงจะไม่เห็น แล่นไป ปักเลน ถ้าอยากไปที่ที่ลึก ก็ไปอยู่ นอกเส้น ก็รู้สึกว้าเหว กลายเป็น ไอ้เรือ ดูแลใกล้ฝั่งนี่ดีกว่า แต่ลำที่เราทำเราสร้างก็ใช้ได้ดีแล้ว
กราบขอโทษครับ กราบขอโทษครับ
ขอบคุณขอโทษที่ทำให้ทุกคนไม่มั่นใจ มั่นใจนะครับ มั่นใจผมมาตลอดเวลาที่ผ่านมา แล้วมั่นใจกระทรวงคลัง มั่นใจบุคลากรของผม ทุกคนพยายามทำอย่างเต็มที่นะ บางครั้งมันก็ยากบ้างง่ายบ้าง ทันใจบ้างไม่ทันใจบ้างก็ขอโทษด้วย